เรื่องที่สามนะคะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ จะมีวิธีการทำยังไงนักเรียนไปชมกันเลยค่ะ การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เราจะพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่สามค่ะ นักเรียนยังจำเงื่อนไขของเราได้ไหมคะอ่าครูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะลืม เงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คือถ้าตำแหน่งที่เราพิจารณาเป็นเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะปัดทิ้งนะคะ ทิ้งไปเลยลูก ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แต่ถ้าอะไรคะ แต่ถ้าเป็นเลข กรณีที่สอง ถ้าเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เราจะปัดขึ้นแล้วบวกหนึ่ง อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆสไตล์ครูแพมนะคะ อ่ะหนูไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่า สามจุดหนึ่งหกสี่ มีค่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคือ เราจะดูพิจารณาที่ตำแหน่งที่สามนะคะ เพราะว่าเราอยากรู้สองตำแหน่ง เราก็จะพิจารณาตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามของเราคือเลขสี่ เข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะปัดทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นค่าประมาณของ สามจุดหนึ่งหก ก็คือ หกสี่ ก็คือ สามจุดหนึ่งหก นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง เจ็ดจุดแปดสามสอง เจ็ดจุดแปดสามสอง เราจะพิจารณาตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามของเราคือเลขสอง เข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ปัดทิ้งไปเลยค่ะ ก็จะเหลือ เจ็ดจุดแปดสาม นั่นคือค่าประมาณนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ ห้าจุดเจ็ดหนึ่งแปด เราจะพิจารณาตำแหน่งที่สามนะคะ ตำแหน่งที่สามของเราคือเลขแปด เข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่สอง เราก็จะปัดขึ้นแล้วบวกหนึ่งนะคะ ส่วนหลักที่เราพิจารณาเราจะตัดทิ้ง ก็จะเป็น ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง บวกหนึ่ง กลายเป็นสองค่ะ ก็จะมีค่าประมาณ ห้าจุดเจ็ดสอง ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ สิบเอ็ดจุดสองสามห้า พิจารณาที่ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามของเราคือเลขห้า เข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่สอง ปัดขึ้นแล้วบวกหนึ่งหลักถัดมานั่นเองนะคะ ส่วนหลักที่เราพิจารณาปัดทิ้งไปเลย ก็จะเหลือเป็น สิบเอ็ด จุดสอง จาก สองสาม บวก หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สองสี่ เพราะฉะนั้นค่าประมาณมีค่า มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดสองสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ตำแหน่งที่สามของเราคือเลขสอง เลขสองเข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง เราจะปัดทิ้ง เพราะฉะนั้นค่าประมาณของ ยี่สิบสามจุดห้าหกสอง คือ ยี่สิบสามจุดห้าหก นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหม ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายแล้วไปดูอีกสักสามตัวอย่างกันค่ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เขามีทศนิยมมาให้แล้วให้เราหาค่าประมาณ แต่ตัวอย่างนี้นะคะ เขาจะมีค่าประมาณมาให้แล้วให้เราหาทศนิยม เพราะฉะนั้นคำตอบจะได้หลากหลายมากมายนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง ทศนิยมสามตำแหน่งมีค่าประมาณเป็น สามจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นถ้าค่าประมาณเป็น สองตำแหน่งทศนิยมของเราจะต้องเป็นกี่ตำแหน่งคะ สามตำแหน่งค่ะ ได้แก่เขาบอกว่าทศนิยมสามตำแหน่งที่มีค่าประมาณเป็น สามจุดเจ็ดห้า มีเยอะมากมายค่ะ นักเรียนสามารถเลือกตอบได้เลย ถ้าเป็นคุณครู คุณครูก็จะเขียนเป็น สามจุดเจ็ดห้าหนึ่ง เรามาพิจารณาคำตอบของเราดูนะคะ ถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราจะพิจารณาตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามของเราคือของคุณครูที่เขียนนะคะ ก็คือเป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คือตัดทิ้งได้เลย คำว่าตัดทิ้งก็คือตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นตรงไหมคะ ตรงกับค่าประมาณที่เขาให้มาไหมคะ ตรง เพราะฉะนั้นคำตอบของครูก็คือ สามจุดเจ็ดห้าหนึ่ง ค่ะ อ้าว ไปดูข้อที่สอง ทศนิยมสามตำแหน่งที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณเป็น สามจุดเจ็ดห้าหนึ่ง คำว่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูก็จะเขียนเป็น ถ้าสมมติว่า สามจุดเจ็ดห้าห้า อย่างนี้สมมตินะคะ นักเรียนก็ต้องมาพิจารณาหลักที่ หลักที่อะไรคะ หลักที่สามใช่ไหมคะ หลักที่สาม ตำแหน่งที่สามเนี่ย ทศนิยมตำแหน่งที่สาม มันอยู่ห้าของเราอยู่ในเงื่อนไขข้อที่สอง เราต้องเอาไปบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เท่ากับค่าประมาณ อ่า สามจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาใหม่ค่ะ เอ๊ะ เป็นอะไรดีนะ ใครตอบครูได้ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า เก่งมากค่ะ ใครตอบคุณครูเอ่ย ก็คือได้ สามจุดเจ็ดสี่ นั่นเองค่ะ เป็น ทศนิยมสามตำแหน่งที่มากที่สุด เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ เพราะสี่ใช่ไหมคะ อยู่ในเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง เราก็จะปัดทิ้ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ สามจุดเจ็ดห้า นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราเพิ่มขึ้นไปอีก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มันอยู่ในเงื่อนไขข้อที่สอง เราจะต้องปัดขึ้นแล้วบวกหนึ่ง เก่งมากค่ะ คำตอบของเราในข้อนี้จะมีคำตอบเดียวนะคะ ก็คือ สามจุดเจ็ดห้าสี่ ค่ะ ไปดูข้อที่สามค่ะ ทศนิยมสามตำแหน่งที่น้อยที่สุดที่มีค่าประมาณเป็น สามจุดเจ็ดห้า เอ๊ะ ทศนิยมน้อยที่สุด ถ้าคุณครูเขียนว่า สามจุดเจ็ดห้าหนึ่ง มันน้อยหรือยังคะ อย่าลืมนะว่ามันมีเงื่อนไขข้อที่หนึ่งและเงื่อนไขข้อที่สอง คุณครูก็จะเขียนได้เป็น สามจุด จุดเจ็ดสี่ ใช่ไหมคะ เก้า ยังไม่น้อย ยังไม่น้อย เพราะอะไรอีก เพราะเงื่อนไขข้อที่สอง เลขของเราที่น้อยที่สุดคือเลขห้า ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเลขสี่ เรา ถ้า อ่า สมมติตรงนี้ครูเขียนเลขสี่ ใช่ไหม มันเข้าข่ายเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ก็ตัดทิ้ง มันได้เท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทศนิยมที่น้อยที่สุดก็คือ สามจุดเจ็ดสี่ห้า นั่นเองค่ะ เพราะว่า ห้า ของเราเข้าเงื่อนไขข้อที่สอง ก็คือเราจะเอาไปบวกหนึ่ง ใช่ไหมคะ แล้วปัดตรงนี้ทิ้ง ก็จะเป็น สามจุดเจ็ดสี่ บวกหนึ่ง ก็จะกลายเป็น ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะมีคำตอบเดียวค่ะ ก็คือ สามจุดเจ็ดสี่ห้า นั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะ คุณครูรอตรวจและให้คะแนนอยู่ ยังไงก็สู้ๆนะคะ นักเรียนตั้งใจเรียน คุณครูเป็นกำลังใจให้ เอาไว้เจอกันคาบหน้านะคะ สำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ